อ่า นักเรียนสวัสดีนะคะ วันนี้วันศุกร์คาบสุดท้าย
สวัสดีครับ
อ่าเราก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน ให้นักเรียนวิ่งออกกำลังกายเนาะเป็นคะแนนของวิชาพละวิชาว่ายน้ำวิ่งออกกำลังกายวิ่งหนึ่งร้อยอยู่กับที่กระโดดตบห้าสิบเลยปฏิบัติ วันนี้เราจะสอบเรื่อง สอบเรื่องอะไรผู้ผาออกกำลังกายเลยครับลูก อ่า ออกกำลังกายเลย
ลำไส้
อ่า วันนี้เราจะสอบเรื่องลำไส้อาทิตย์ที่แล้วเราสอบเรื่องกระเพาะอาหารไปแล้ว เออ ลำไส้ไนท์ถ้าจะเยอะหน่อยเพราะไนท์กินเยอะลำไส้เยอะ
ทำไมไม่ หนึ่งหนึ่งร้อยโอเค
อ่า
เก้าเก้าหนึ่งร้อย
เข้ามาแล้วออกกำลังกายเลยนะคะ วิ่งหนึ่งร้อยกระโดดตบห้าสิบ ภูผาซีซีภูผาออกกำลังกายเลยครับลูกซีซีออกกำลังกายเลยครับ ภูฟ้าออกกำลังกายได้ไหมครับลูกอ่า วันนี้นักเรียนต้องเปิดกล้องทุกคนนะคะ เพราะคุณครูจะได้เห็นหน้าหน้าตานักเรียนแล้วเราจะได้สอบกันได้ภูผาภูฟ้าออกกำลังกายได้ไหมลูก ได้ไหมครับ
เก่งแล้ว
โอเค ออกกำลังกายเลย
ครูแต๊กขาเมื่อเช้าหนูกินต้มยำกุ้ง
อ๋อ กินต้มยำกุ้งอื้อหือหิวเลย หิวข้าวเลย
ที่ว่าหนูมีกุ้ง
วางวางวาง
ไม่ทานข้าวเลยค่ะโซฟีอ่ะทานข้าวโชว์คุณครูได้ไหมคะ
ร้อน ถ้าหนาวกูไปพาไปฉีดยา
ร้อน
มา
วันนี้สภาพอากาศบ้านของเราเป็นอย่างไร
มืดครึ้ม
มืดครึ้ม
มืดครึ้มฝนตก
มืดครึ้ม
มึงอะเขา
คุณครูจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
แล้วครับเลยอยู่
บ้านนายอยู่ใกล้โรงเรียน
ได้
ฝนตก
บ้าน ใกล้โรงเรียนคุณครูขอไปนอนด้วยได้ไหมคุณครูกลับบ้านไม่ได้อ่ะ
ฝนตก แจ้ครับ ฝนตก
แต่
อ้าฝนจะตก
ฝนตก แจ้ครับ
ฝนกำลังจะตกอ่ะพร้อมเรียนหรือยังเอ่ยพร้อมเรียนหรือยังครับ อ่า
พร้อมแล้วครับ
ใครที่เข้ามาแล้วเปิดกล้องด้วยนะลูก
แล้วครับ
เดี๋ยวเราสอบกันนักเรียนจะสอบไม่ได้นะ อ่าซีซีน่ารักมากอ่ะเริ่มเรียนหรือยังเอ่ยให้นักเรียนเตรียมสมุดดินสอให้เรียบร้อย วันนี้เราจะสอบวาดรูป
เตรียมแล้ว
เดี๋ยวเราจะสอบวาดรูปกันนะลูก
เย่
ขออนุญาต share screen นิดนึงเนาะเราจะได้เห็นภาพตามๆกันอ่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องลำไส้เห็นไหมเอ่ยนักเรียนเห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
ชัดเจนนะคะ วันนี้เรา
ครับชัดเจนครับ
อ่าเราจะเรียนกันด้วยเรื่องเรื่องลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ จุดประสงค์ของคุณครูที่จะสอบและสอนนักเรียนของเรื่องนี้ก็คือ นักเรียนสามารถอธิบายหน้าที่ของอวัยวะภายในได้ ดูแล แล้วก็อะไรลูกดูแลรักษา อวัยวะภายในได้เห็นความสำคัญของอวัยวะภายในของนักเรียน อ่า ทีนี้เรามาดูลำไส้นักเรียนเห็นรูปลำไส้ไหมลูก
เห็นค่ะ
ลำไส้อยู่ส่วนไหนของร่างกายคะ ลำไส้อยู่ส่วนไหนของร่าง
อ๋อ
อยู่ท้อง ใครตอบหัวเข่าใครใครตอบสมองนี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่สมองนะลูก
ส่วนท้องนะ
นะ เหมือนสมองเหรอ
ส่วนกลางของลำตัว
อ๋อ อันนี้คือลำไส้นะลูกนะ
ไส้เล็กลำไส้ใหญ่
กลางของลำตัว
อ่าคือลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
โอ้โห
ดี
ลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ ทีนี้เรามาดู นี่เลยรูปลำไส้เล็กเป็น
ลำไส้ใหญ่
ลำไส้เล็กลักษณะเป็นอย่างไร ลำไส้เล็กลักษณะเป็นอย่างไร
ลำไส้เล็ก
เป็นขดอยู่ข้างในนี้ใช่ไหม
ลำ
ส่วนลำไส้ใหญ่
ไส้ครับ
บริเวณข้างนอก ลำไส้เล็กอยู่ข้างใน ทีนี้เรามาดูลำไส้ลักษณะเป็นท่อกลวงยาวใช่ไหมคะ ลักษณะเป็นท่อกลวง
ใช่
ยาวขดไปมาอยู่ในช่องท้องนักเรียนดูนะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ที่คุณครูชี้นี่คืออะไร
ลำไส้
ลำไส้อะไร
ไส้
ลำไส้
ลำไส้ใหญ่ อันนี้ลำไส้เล็ก ไม่ใช่ไส้อ่อนหมูนะลูกนะ ลำไส้คนนะลูกนะ
อ้อ
ผมชอบกินครับ ทีนี้เรามาดูลำไส้ ลำไส้มีอยู่สองประเภทคือลำไส้เล็กและลำไส้
ลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่
ลำไส้เล็ก อ่า ทีนี้เรามาดูลำไส้เล็กก่อนนะเรียนนะ ลำไส้เล็กอยู่ข้างในนี้เลย ลำไส้เล็กอยู่ข้างใน ทำหน้าที่อะไร ลำไส้เล็กทำหน้าที่ ย่อยอาหารและ
ย่อยอาหา รและดูดซับสาร
ซึมสารอาหาร
อาหารให้ร่างกาย
ร่าง กาย แล้วเราทีนี้มาดูนี่เลยนะ ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและสารอาหารจากเส้นใยอาหารและขับถ่ายออกมาเป็นอะไรลูก เป็นอุจจิ เป็นอุจจาระ
อุจจาระ
ลำไส้ใหญ่นะ
อุจจาระ
ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารใช่ไหม
เป็นอุนสี
แล้วก็ขับถ่าย เวลาเราจะจะอุจจาระ
เป็นอุนหวดแฟน
เพราะฉะนั้นในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยจะมีขี้อยู่
มาแล้วปห้าทับหนึ่งมาแล้ว
มีอุจจาระใช่ ไหมอ่า
ก็หนุ่ยส่งตอนแรก
ตอนแรกมันยังไม่มา
ตอนนี้มาแล้ว
อ่าทีนี้เราดู
แค่บอกตอนนี้แค่บอกวิ
กดตรงไหน
ทีนี้เราดูนักเรียน ทีนี้เราดูอาหารทานเข้าไปจากอะไรลูกจากช่องปากและฟันใช่ไหมคะ มาเจอต่อม
ใช่
น้ำลายบดเคี้ยวไปเจอต่อมน้ำลายแล้วก็มาเจออะไรลูกหลอดอาหารใช่ไหมคะ
หลอดอา
เจอหลอดอาหารเจอตับเจอถุงน้ำดีเจอ
หาร ตับ
เจอตับอ่อนแล้วก็มาเจอลำไส้ใหญ่ มันต้องไปผ่านลำไส้ใหญ่ก่อนใช่ไหมแล้วก็ผ่านลำไส้เล็กใช่ไหมคะ แล้วก็คัดกรองลำไส้ใหญ่เป็นตัวดูดซึมสารอาหารแยกกากใช่ไหมแล้วก็ส่งมาที่อะไร
ว่า
ทวาร
พอล
ทวารก็คือ
วาง
ก็คืออะไรลูกก็คือขับถ่ายออกมาใช่ไหมคะเป็นอุจจาระใช่ไหม
ได้ครับ ว้า
ทีนี้เรามา
ปัสสาวะ
การดูแลรักษาลำไส้การดูแลรักษาลำไส้ของเราก็คือทานอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนส่วนมากนักเรียนนักเรียนเคยนับไว้ไหมว่านักเรียนเคี้ยวข้าวหนึ่งคำเนี่ยเคี้ยวกี่ครั้ง เคี้ยวเคี้ยวก
โอย
รึบแล้วกลืนหรือว่าเคี้ยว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 นักเรียนต้องเคี้ยวละอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะไม่ใช่เคี้ยวกรึบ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 แล้วก็กลืนเพื่อที่ต้องการที่จะไปรีบรีบไปเล่นใช่ไหมไม่ได้นะต้อง
ของสิบ
จะกี่ครั้ง
เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนเพราะจะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยทำงานไม่หนักจนเกินไป
เออไม่ได้
รักษา
ทีนี้เรามาดูการดูแลรักษาลำไส้การดูแลรักษา
รับประทานเนื้อนม
เลือกรับ
ทานอะไรลูก
ไข่ทานเนื้อปลานมไข่พอย่อย
อ้าวฝนตกจ้า
ซึมง่าย
ทานเนื้อปลานม
ง่าย
เพาะกะ
ฝนตกใจ
เพาะกระเพาะจะย่อยและดูดซึมได้ง่ายใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูการนับแล้วก็รับประทานอะไรลูกรับประทานอาหารที่มีเส้นใยเช่นผักและผลไม้ใน
และผล
ผักผลไม้มีอะไรบ้างอันนี้อะไรเนี่ยผลไม้ผลไม้อะไรเนี่ย
หรอ
อะโวคาโด อะโวคาโด
คะ
อะโวคาโดอะโวคาโดอะมิกซิโก
แตงกวา
อะโวคาโด
นะคะ
มะเขือเทศ มะเขือเทศ
มะเขือเทศแตงกวา
ในสามอันนี้มีนักเรียนทานอันไหนไม่ได้ไหมคะมีนักเรียนทานอันไหนไม่ได้ไหมคะ ไม่
อะโวคาโด
ทานได้ทุกอย่าง
อะโวคาโดกับมะเขือเทศ
มะเขือ มะเขือเทศ
อะโวคาโดอย่างเดียว
เธอกินมะเขือเทศไม่ได้
คาโดชอบกิน
กินมะเขือเทศได้
นี่แล้วก็อะไรลูกไม่ทานอาหารรสจัดใช่ไหมคะที่มีระคายเคือง
รสจัดเพื่อไม่ให้
ดูแลรักษาลำไส้
ขับถ่าย เวลา
ไม่เป็นเวลา ใช่ไหมคะ เวลาที่เราส่วนมากที่เราจะขับถ่ายคือเวลาไหนลูก คือตอนเช้าใช่ไหมตื่นเช้ามาก็
ตอนเช้า
ถ่ายใช่ไหมคะ Yes or no อ่า ลำไส้ใหญ่ แบ่งออกเป็นสองประเภท คือลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ Yes หรือ
กับลำไส้ใหญ่
no ลูก Yes หรือ no
Yes.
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 Yes หรือ no
Yes. Yes.
Yes โอเค ถูกต้อง ลำไส้เป็นอวัยวะภายในที่อยู่บริเวณทรวงอก ใช่หรือไม่ Yes or no
No.
Yes.
โอ้
No.
อกคืออยู่ตรงนี้
No.
ลูก Yes or no
No.
No.
Yes or no
No.
No.
Yes or no
No.
No Very good ถูกต้อ
No. No.
ง อ่ะ
No.
อ่ะฟังคำถาม
No.
ลำไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารให้ร่างกาย
No.
ลำไส้เล็ก ทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารให้ร่างกาย Yes or no
No.
Yes or no
No.
No.
Yes or no
No. No.
No.
Yes.
Yes
Yes.
ถูกต้อง
Yes.
Yes.
ต่อไปลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำจากกากอาหาร Yes or no
No.
You.
No.
Yes.
Yes. อาใครบอกว่า yes? No.
Yes or no
No.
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 Yes.
Yes Yes สิดูดซึมจากกากอาหารแล้วก็ขับถ่ายออกมาเป็น
ฝนตกแล้ วแล้ว
แบบเป็นอุจจาระไงลูก
เย้ ตก no.
Yes อ่ะต่อไป
Yes.
กากอ่ะฟังคำถามดีๆ ต่อไปฟังคำถามดีๆ ต่อไป กากอาหารที่ผ่านการย่อยอาหารเสร็จแล้วจะถูกขับถ่ายออกมาเป็นปัสสาวะ
คิดว่าอยู่มานานแล้ว
or no
ไม่อยู่มานานกูเอาให้ มึงเมื่อไม่นาน
or no
โอ้ Yes.
Yes or no
Yes.
No.
Yes พี่คิน yes or no พี่คิน yes or no
No.
Yes.
No.
Yeah.
No
Yes.
No.
Yes.
นักเรียน yes or no
Yes.
ขับถ่าย
No.
Yes.
ออกมา
โอ้
Yes
No.
yes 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 yes
ก็คือว่าเย่
เราเรียนจบ
Yes.
แล้ว
Five.
เรื่องลำไส้แล้วลำไส้ทั้งหมด
เย้
Yes อะไรแล้วลูกจบไปแล้วลูก ใครยังจบครับ
ผมแม่ปิด
No.
ลำไส้แบ่งออกเป็นสองประเภท คือลำไส้เล็กและลำไส้
ใหญ่
ไปอยาก
ไส้ใหญ่ ใช่ไหมลำไส้อะไรที่ทำหน้าที่ขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระปัสสาวะ
ลำไส้
ทำ
เล็ก
ค่ะ
ลำไส้อะไรที่ขับถ่าย
ยาย ค่ะ
ลำไส้ใหญ่ใช่ไหมอ่าทีนี้
ยาย
ทีนี้อ่าเตรียมเตรียมสมุดเตรียมดินสอให้เรียบร้อย เราจะเริ่มสอบกันนะคะ เตรียมสมุดเตรียมดินสอให้เรียบร้อย
นี่แหลมเลยครู
ใครเตรียมพร้อมแล้วยกมือขึ้น ใครเตรียมพร้อมแล้วสมุดออกมา โอเค เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูตัวอย่าง วันนี้เราจะสอบเรื่องอ่า
ไม่มีใครยกมือเลย
สอบเรื่อง
กระเพาะอาหาร
ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ให้นักเรียน ให้นัก
เกิดที่
ให้นักเรียนเขียนเรื่องลำไส้
วันที่
อ่ะให้นักเรียนวาดลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่และเขียนให้เรียบร้อยทำลูกศรเขียนให้เรียบร้อยให้เวลาสิบนาที
ครูครับ
ให้เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งอัลบั้มในกลุ่มไลน์อ่ะทำเลยลูก
หนูจะเขียนวันที่ด้วย
ทำเลย
วาดเปล่า
ทำอะไรอ่ะ
ให้วาดรูปนี้ลูกให้วาดรูปลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่และเขียนให้เรียบร้อย
แล้วก็
เขียนแบบตามรูปนี้เลยลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่
อ่านเล่ม
ใครที่วาดเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งในกลุ่มห้องเป็นอัลบั้มเก็บคะแนนนะ อันนี้ให้คะแนนสิบ
ตรงนี้ใช่ป่ะ
นะคะนักเรียน
คนละเรื่องเหรอ
ข้อต่อไปดีกว่า
ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แล้วก็เขียนอะไรอธิบายดิ
ก็เขียน เสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนลำไส้เล็กว่าลำไส้เล็กทำหน้าที่อะไรนี่เลยทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารที่ย่อยแล้ว ทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมัน
นี่คือที่คือลำไส้ไม่เขียนว่านี่อะไร
ก็ลำไส้ใหญ่
นะ
ก็
ให้นักเรียนเขียนลูกศร
ฮะ
ภาพลำไส้ใหญ่
วาดตามรูปนี้เลยลูกวาดตามรูปนี้เลยนะคะ
คืออะไร
ครูหนูจะเขียนวันที่
อ่ะเขียนเขียนชื่อตัวเองด้วยชื่อห้องให้เรียบร้อย ชื่อห้องชื่อเล่นให้คุณครูด้วย ให้เรียบร้อย
คือ
เขียนชื่อชื่อเล่น
ป่านะ
ชื่อห้องให้เรียบร้อยนะลูก
แล้วก็เดี๋ยวจำไม่ได้
ใช่เดี๋ยวคุณครูตรวจแล้วคุณครูจำไม่ได้เพราะคุณครูจำชื่อจริงหนูไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะ
ก็เขียนว่า ไส้ใหญ่
ใช่ครูยังจำชื่อหนูไม่ได้เลย
อ่า ใช่แต่คุณครูจำชื่อเล่นได้ใช่ไหมลูก
ชื่อติ๋ง
คุณครูแบ๊กขา
ค่ะ
สมุดอะไรเหรอคะ
อะไรก็ได้ลูกกระดาษเปล่าก็ได้
ครับพูด
กระดาษว่างก็ได้สมุดหรือ
วาดเรียก
กระดาษ
กระดาษ
ได้
ว่างก็ได้
เปล่าได้
วาด เขียนได้ว่าแล้วก็ทำแบบเขาอะลูกศร
ลงมือทำได้เลยนะคะ นี่คือการสอบนะคะลูก
อ๋อ เป็นการสอบก็ต้องทำเร็วๆ
ใช่ให้ให้อยู่ในชั่วโมงที่กำหนดนะคะ
ครูครับเสียงคุณแจ็คสันดู
สร้างอัลบั้มคุณครูสร้างอัลบั้มไว้ให้เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปชิ้นงานของนักเรียนส่งมาในอัลบั้มไลน์โอเคไหมเอ่ย
โอเคค่ะ
ค่ะอันนั้นทำเลยลงมือทำได้
ไม่ยัง
ลำไส้เล็กในหน้าที่
ทำหน้าที่ เนาะ
เรา น่ารักกับเธอแบบนั้น
ถึงไม่พอแล้ว
ยังใจเรา
ถึงถึง ถึงตรงนี้ถึงมาถึง
เลยเนาะ มามาจากโต พอแล้วเนาะ
มาจะ
หมดเนาะ เห็นถูกไหมหมดเนาะ
เลย จะได้เขียนครบ ฉันเคยบอกคนที่ก่อนนอนทำ
อ่า
คิว
อะไรนะ ด้วย ของ
อ่าฝนตกแล้ว
ย่อย
ตัวอะไรไอ เออเด็กรอเรืออ่า
คิวให้ยายเขียนเหรอ
อ้าว
เขียน เขียนไม่ทัน
อ่าอ้าว
ทำเองเลยนะลูกทำเองเลยนะไม่รีบนะคะลูกทำเองค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ
ต่อ
ทำเองนะ วาดเลย
ชิวให้ยาย
ลำไส้เล็กเป็นยังไงลำไส้เล็กอยู่ข้างในใช่ไหมคะลำไส้ใหญ่อยู่ข้างนอก ลำไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารที่ย่อยแล้วทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันส่วนลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและสารอาหาร
คนเดียวได้ไหม
ลำไส้เล็ก
เธอมันขาดแบบนั้น เธอแบบออกได้ไหม
ใครเปิดคอนเสิร์ตเอ่ยใครเปิดคอนเสิร์ต
เออมันเออคนละเรื่องแล้ว
ได้ทำงานการบ้าน
เดี๋ยวจะทำให้ดู
จะ
นี่มาเปิดคอนเสิร์ตเลย
อ่าทำกันอย่างมีความสุขเนาะอ่าเริ่มทำได้แล้วนะเริ่มทำได้แล้วนะนิวเยียนิวเยียไปไหนลูกคุณครูไม่เห็นหนูทำเลย
ใช่
นิวเยียไปไหน
เข้าไม่ได้แล้ว
โซฟีไปไหนอ๋อโซฟียังอยู่ ต้องให้คุณครูเห็นนะคุณครูจะได้รู้ว่าความตั้งใจของคุณครูจะได้บวกคะแนนความตั้งใจให้นักเรียนนะคะ
ต่ำหน่อยอะครู
นักเรียนถ้านักเรียนไม่ให้คุณครูเห็นนะคุณครูเหงานะลูก
เห็นไหม
ต้องมาต่อกันดิยาย
ใบ
หัวโต
เออนี่ที่
โยกใบโยกคิดถึงใบโยกจังเลยไม่เห็นหน้าใบโยกเลยคุณครูคิดถึงมากเลยลูก
เห็นไหมอะครู เห็นหนูไหม
เห็นครับเห็นครับ คุณหมอนิ้มใส่แว่นตลอดเวลาเลยแว่นกรองแสง
เว้นลุงปู่
<laughs> อ่าโอเครีบทำเลยลูกรีบทำเลยขณะนี้ยังเหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีนะคะ
สิบนาที
หนูใกล้จะเสร็จแล้ว
จริงเหรอ
ครูครับ
เอา
ใครใกล้
สิบ
ทำแบบนี้
จะเสร็จแล้วขอดูหน่อยสิ
นาทีเหรอครับ
ใครใกล้จะเสร็จแล้วขอดูหน่อย
ไหนขอดูหน่อยเพื่อน
อะไร
รัก ครูทำถูกแล้วนะ คนละห้องแล้ว
เอาเอาเอาเขียนไปก่อนเขียนไป
พี่คิวทำเลยตั้งแต่โอ้โอเคโอเคเห็นนะเห็นนะพี่พีมเก่งมากพี่พีมเก่งมาก
เขียนอันนี้ก่อน เขียนลำไส้ใหญ่ไปก่อนเดี๋ยวให้เขียนอันนู้น
เลย
ไปห้องน้ำแป๊บ
เออเออเขียนแบบยายเนี่ยเขียนแบบยายเนี่ย
คิวปิดไม้ เสียงยายเข้าอ่ะ
อ่าโอเคทำเลยลูกทำเลยไม่เป็นไร ช่วงนี้โต้โต้ตอบกับคุณครูได้ลูกโต้ตอบกับคุณครูได้เปิดไมค์คุยกับคุณครูได้ใครมีอะไรจะถามถามได้เลยยกเว้นถามเรื่องตังค์ <laughs>
ครูคะเวลาเหลือเจ็ดนาทีเหรอ
ครับผม
เวอร์ แคปไว้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ด่า ต้องให้เสร็จในชั่วโมงครับ
ไม่แคปหรอก เขาไม่แคปแน่นอนเขาแคป
ต่อเวลาให้เป็นสิบนาทีต่อเวลาให้เป็นสิบนาที
ดีมากเลย
คุณครูว่าหนูฟ้าร้องคึมคึมเลย
ใช่ที่โรงเรียนตกแล้วลูกฝนตกแล้วนะคะที่โรงเรียนตอนนี้
เขาก็ร้อง กล้องรถจบก่อนคุณแต๊กอีก
อ๋อเหรอตกก่อนคุณครูอีกเหรอลูก โซฟีเสร็จยังคะ
ฝนผมก็ตกค่ะ หนูไม่ตก
โซฟีเสร็จยังลูก
อามีฝนตก ครูอยู่บ้านเหรอ
อยู่โรงเรียนครับ
ฝนในบ้านหนูตก
ฝนตกหรือไม่ตกไม่รู้ถ้านักเรียนวาดไม่เสร็จนักเรียนสอบตกนะครับ
โอ้หนูอยู่ของกระเชนไม่ตกเลย เออไม่ผม วาดลง
วาดไม่เสร็จสอบตกนะครับ
ก็ฝนตกแล้วก็เพิ่งหยุด หรือว่ายังก็ไม่รู้ หากระดาษไม่เจอ ประเทศเกลือ
อะไรนะคะ
ประเทศ
ประอะไร ประอะไร
ประเภท
ลบให้สวยนะ เดี๋ยวปัดด้วยนะ ข้างบนน่ะ ข้างบนน่ะ ลบแล้วนะนะ
ครูผาปิดไมค์หน่อย
อืม
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรคุยได้ คุยให้คุณครูเห็นได้เห็นไหมผู้ปกครองน่ารักเห็นไหมคะ เห็นปะ คุณแม่น่ารัก
ไปเขียนเลย
เสร็จหรือยังเอ่ยครูผาครูผาเสร็จยังคะ คุณแม่ประกบแล้วครูผาคุณแม่ประกบแล้ว
เข้ามาแบบ
บอกดิแม่ไปธุระมาเลย
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครูให้ทำอะไรค่ะ
คุณครูให้นักเรียนสอบเรื่องอ่ากับลำไส้อะค่ะ ให้นักเรียนวาดรูปลำไส้แล้วก็เขียนค่ะว่าหน้าที่ของลำไส้คืออะไรค่ะทำหน้าที่อะไร สอบในชั่วโมงเลยเนาะถ้าเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปลงกลุ่มอัลบั้มเลยค่ะอัลบั้มของวิชาสุขศึกษานะคะแล้วคุณครูจะเก็บคะแนนให้นักเรียนเป็นคะแนนสอบ
หมอเลย ว่าตามว่าตามนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะวาดตามนี้เลยค่ะคุณแม่
เนี่ยไม่ทำต้องพิมพ์
เสียงอะไรนี่
เสียงอะไร ไม่เป็นไรลูกเราพูดคุยกันได้หยอกล้อหยอกล้อกันได้
มันไม่เสียงอะไรเลยทุกคน
อ่ะใกล้เสร็จยังเอ่ยขณะนี้เวลาเหลืออีกหกนาท
กำลังีเขียนประโยชน์อยู่
โอ้คุณยายของน้องคิวน่ารักมากเลย มองเห็นนะคะคุณยาย <laughs> มองเห็นใช่ไหม
พิมขอเขียนประโยชน์ย่อๆย่อ
ปรินเตอร์เสร็จหรือยังลูก อ่าไหนคุณครูดูหน่อย เสร็จแล้วอ่ะ ดูหน่อย หนาแน่น
ๆอ้าวฝนหายไปแล้วแต่ยังปล่อยๆอยู่
ฝนหายแล้ว ฝนตอนนี้ฝนตกนะคะ แต่ถ้าเรียนไม่ทำส่งคุณครูนักเรียนจะสอบตกนะ โอ้ครูผาสวยมากเลย very good มากเลยลูก เยี่ยมมากไอรินเสร็จยังคะ
ยังค่ะ
ครูบอกครูบอกเอ๊ะครูหมอกครูผาครูฟ้า เอ๊ะครูอะไรเนี่ย
ผู้หาครับแต่ว่า
เออโอ้
ครูผาคะ
เวลาออกจะเข้าใหม่
ย
ครูผา
มันจะเป็นชื่อผู้หมอกครับ
อ๋อครูผานี่เอง รวงข้าวเสร็จยังลูก
ยังค่ะ
อ่ายังค่ะ
สวยๆค่ะทำนิ้วคือใหม่ จริงต้องวาดแล้วระบายสีนี้มันต้องหยักๆไหมลำไส้อะ
อืมลำไส้ใหญ่
มันเป็นหยัก
ลำใหญ่ลำไส้ใหญ่อยู่ข้างนอกใช่ไหมลำไส้เล็กขดเล็กๆๆอยู่ข้างใน
เนี่ยแล้วมันไม่ แล้วอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรก็
มันไม่
อ่ามีใครเสร็จแล้วไหมคะมีใครเสร็จแล้วบ้างมีใครเสร็จแล้วบ้างยกมือหน่อย
เราเสียงประโยชน์ลำไส้เล็กเลย
อ่ายังเขียนประโยชน์อยู่ใช่ไหมลูก
ต้องเขียนใบ ไป
การทำงานของลำไส้ใช่ไหม
และ อืม อืม
ใครเขาเล่นอะไรอยู่
ว่างมาก
โอเค เสร็จหรือยังเอ่ย
ใช่
ยังครับ
ไม่เสร็จแล้ว
สวยไม่สวยไม่เป็นไรนะลูกคุณครูดูความตั้งใจของนักเรียนนะคะ
ทำชี้ คุณครูครับ
ครับ
คุณครูครับ
เอาทีหลังแต่เสร็จนะ
ต้องระบายสีไหมครับ
แล้วแล้วแล้วแต่นักเรียนเลยครับถ้าเวลาเหลือระบายสีได้ครับ แล้วแต่นักเรียนนะครับถ้าเวลาเหลือระบายสีได้ครับ
ระบายระบายระบาย
ระบายสีกัน
อ่าเพราะว่าตอนนี้เวลาเหลือสามนาที สามนาทีนะคะตอนนี้เหลือเวลาสามนาทีใครที่เสร็จแล้วสามารถระบายสีได
สามนาที ทำเส้นเป็นสีชมพูผสมไข่ใช่ไหมแม่
้ ใครที่ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะถ้าคุณครูจบไลฟ์ไปแล้วให้นักเรียนไปดูในอัลบั้มคุณครูลงรูปไว้ให้ในอัลบั้มแล้วคุณครูจะลงคลิปย้อนหลังให้ให้เรียนไปดูรูปในอัลบั้มของไลน์กลุ่มโรงเรียนโอเคของห้องเรียนของหนูโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่าโอเคแต่พยายามทำให้เสร็จในชั่วโมงเหลืออีกสามนาทีนักเรียนเริ่ม
เนี่ยค่ะ
ทำเคลียร์งานให้เรียบร้อย
ผมระบายทันสามนาทีอะ
เสร็จแล้ว
ถ้าพูดเรื่องจริงนะ
เสร็จแล้ว
กูแต๊เสร็จแล้ว ผัดจะทำลายสถิติผัดที่ผัดต้อง
ไม่รู้ ไปเสร็จก่อน
ระบายสิบกว่านาทีอะให้เหลือสามนาทีให้ได้
เอาต้องไปเสร็จก่อนสิ โอ้ย
ต้องทำลายสถิติ ให้เยอะที่ส
โอ้ยุแล้วสอบที่ทางมาแล้ว
ด แต่แบบ ทำลายสถิติ
ปวดชั้นก่อน โทรศัพท์แยกล่าง
เล็กซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
โทรศัพท์แยกล่างได้สองเครื่อง
ซึ่งนั่นผมก็ระบายเสร็จไปจริงๆด้วย เลิกเขียนแล้วไง คุณคุณแต๊กหายไปไหนอ่ะ
มาแล้ว
แต๊กครับระบายเสร็จแล้วครับ
ไหนขอดูหน่อยครับ
คุณแต๊กเสร็จ
ว้าว ของภูผาสวยจังเลย เชื่อว่าของเพื่อนเพื่อนก็จะสวยเหมือนกัน อ่ะคุณครูขออนุญาตจบไร้การสอนนะ การสอบนะลูกหมดเวลาแล้ว
แล้วครับ
ใครที่ยังไม่เสร็จ
คุณหญิงค่ะระบายสี
อ่ะฟัง
โอเค
ใครที่ยังไม่เสร็จ ใครที่ยังไม่เสร็จสามารถไปดูรูปคุณครูลงไลน์กลุ่ม
ต้องตีกรอบอันนี้ป่ะสี่เหลี่ยมอย่างนี้ป่ะ
ไว้ให้แล้ว ให้นักเรียนไปดูรูปในอัลบั้ม
แบบดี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 อ่ะ
แต่ถ้านักเรียนเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งรูปเข้าอัลบั้มคุณครูจะให้คะแนนโอเคไหมคะ
เอ๊ะ
โอเค
โอเคโอ้
โอเค
โอเคเลยอยู่ข้างบน
ภูผาเก่งมากลูกภูผาเก่งมากภูผาเก่งมากลูก
ครับ โอ้โห
อ่ะโอเค
แบบพิมพ์เหลือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ
โอ้โห แบบแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เอ่ออันนี้เขาตั้งใจได้ต้องถึงข้างบน
สวัส